โอ้ยแสงสวยมาก โอ้ สุดยอด ว้าว โอ้โห สวยสวยสวยค่ะ บรรยากาศพระอาทิตย์ใกล้ตกดินในป่าเห็ด อู้ แสงสีทอง บรรยากาศสุดยอดจริงๆ สวยมาก สลับกันกับใบไม้ต้นไม้สีเหลือง ของฤดูใบไม้ร่วง ว้าว สวยงามจริงๆค่ะ ไหนฝั่งนี้เป็นยังไง โอ้โห สวย ใช่เลย เลี้ยวตรงนั้น ว้าว ยังไปกันต่อค่ะ ไปหาเห็ดกันต่อ ไม่ค่ำเราไม่กลับ สวยงามมากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขทุกคืนวันเลยค่ะ โชคดีมีชัย ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ